พระอาจารย์คะ องคุลีมาลปล้นฆ่าคน ท่านได้รับผลบาปไหมคะ
องคุลีมาลเมื่อบวชตั้งใจปฏิบัติเต็มที่จนเป็นพระอรหันต์ไปแล้วละโลกปั๊บเนี่ยก็คือเข้านิพพานไปแล้วไม่ไปอบายที่ไหนอีกเนี่ย เป็นพระอริยบุคคลยิ่งเป็นพระอรหันต์ก็คือไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็พ้นแล้วเข้านิพพานไปเลยบางคนบอกโอ้โห วิบากกรรมฆ่าคนมาเป็นพันมันน่าจะหนักมากแล้วไม่ต้องรับผลอะไรเลย ก็รับเมื่อองคุลีมาลมาบวชใหม่ๆไปบิณฑบาตเนี่ยไม่ได้อาหารนะ ชาวบ้านเขาจะรอใส่บาตรพอเข้าใกล้เขาเห็นจำได้องคุลีมาลเป็นไงหนีกระเจิงเลยนึกว่าองคุลีมาลปลอมตัวเป็นพระ แอบเข้ามาจะมาฆ่า อด เพราะนานๆหลายๆวันเข้าเอ๊ะถ้าทำไมท่าทางสงบเสงี่ยมสงสัยจะกลับเนื้อกลับตัวจริงๆแล้วมั้ง บางคนที่ญาติพี่น้องเคยถูกองคุลีมาลฆ่าโกรธแต่ไม่กล้าฆ่าพระกลัวบาปไงแต่ก้อนหินขว้างเขามีบาดแตกศีรษะแตกเลือดอาบก็มีเนี่ย ก็เป็นวิบากกรรมตามมาแต่ถ้าเทียบที่ฆ่าเขาไว้มันก็ยังเบากว่ากันเยอะเพราะ องคุลีมาลเป็นคนจริงเมื่อมาพบพระพุทธเจ้ามีศรัทธาออกบวชแล้วก็เอาจริงนะปฏิบัติแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย พอทำสมาธิจนใจหยุดนิ่งได้บุญที่เกิดขึ้นน่ะ ทำบุญเหมือนเติมน้ำทำบาปเหมือนเติมเกลือ ถ้าฆ่าคนคนหนึ่งเนี่ย มันเหมือนเติมเกลือไม่ใช่ช้อนสองช้อนนะมันเหมือนเติมเกลือเป็นโอ่งเลยนะเพราะบาปฆ่าคนมันเยอะไงฆ่าเป็นพันคนก็เหมือนเกลือเป็นพันโอ่ง แต่การทำบุญเนี่ยทำบุญทั่วไปก็เหมือนเปิดเติมน้ำแก้วสองแก้วเหมือนเปิดก๊อกประปา แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำสมาธิจนใจหยุดนิ่งดิ่งสนิทนะบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เหมือนเปิดก๊อกประปามันเหมือนเปิดเขื่อนนะ น้ำจากเขื่อนทะลักมาอย่างมากมายมหาศาลเกลือเป็นพันโอ่งสุดท้ายก็ถูกเจือจางจนหมดฤทธิ์ไปในที่สุดเพราะปริมาณน้ำมันมากกว่ากันเยอะเนี่ยบุญมันมากกว่ากันอย่างมหาศาลจนพระองคุลิมาลสามารถ ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้และเมื่อละสังขารก็นิพพานเข้าไปในนิพพานเรียบร้อยแล้วเจริญพร